สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่ครับพี่น้องกำลังเดินทาง พาลูกๆไปแต่งหน้าใส่ชุดอยู่ที่บ้านครูธีนะครับ บ้านโนนสะแบงนะครับ อำเภอกันทรวิชัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วนะครับ สิพากัน เดินทาง แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง ทางบ้านเป็นจั่งใดแหน่น้อครับ อากาศดีบ่ มีฝนมีแดดบ่รึจั่งใด เว้าสู่กันฟังแหน่เด้อพี่น้อง ตอนนี้ลูกสาวก็ พู้นล่ะครับกับเจ๊ต่อนะ <laughs> ง่วงมากเลยค่ะ คนขับก็อยากนอน นี่ สองสาวดาวรุ่ง น้องวันใหม่พี่น้องกับ น้องหมิว ตอนนี้วันใหม่อาการหนักแล้วพี่น้อง เมารถบ่ลูก เอ๊ะได้ดมยาแล้วพี่น้อง ล่าสุดได้ดมยาแล้ว เอ้าคือได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเขาก็กินขนมมื้อนี้ เออ เออ หิวข้าวบ่คือได้ซ่วยขนมคะพี่
น่าจะแม่น
อาจจะแม่นอยู่เนาะ เออเดี๋ยวไปฮอดเดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วล่ะนี่ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงแล้วคัน ยังบ่ทันได้ฮอดคิวแต่งหน้าเราก็หาซุยซะก่อนว่าเบาหวานกูก็ขึ้นคือกันตอนนี้ <laughs> เออ ว่าสิให้ลูกเต้าร้องเพลงสู่ฟังสิมีแรงร้องบ่นี่พี่น้อง
จั่งซี้แหล้ว
จักนิดจักหน่อยนี่สิมีเสียงมีอันมีหยังบ่นี่ เห็นก็คลิปก่อนที่ครูถ่ายมื้อเช้านี่มีคนเจ้าว่าโอ้ เย่เย่ดีใจได้เห็นน้องมิวแล้วว่าซั่นว่าได้เห็นน้องมิวน้องวันใหม่แล้วมีคนถ่ายแล้วว่าซั่น โดยเรียกครูถ่ายซุคน ว่าแต่ครูมีเวลาเท่านั้นล่ะ เวลาของครูคือแล่นออกเวทีนั่นล่ะคือจั่งบ่เคยเห็นล่ะ เทิงบ่ได้กินข้าวเทิงอั่น ตื่นแต่เช้าบัดนี้ วินเทิง วินรถ สู้เอาลูกโอ้สิย่างไหวบ่น้อลูกสาว เดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วนี่ใกล้แล้ว ก็ช่วยข้าวช่วยน้ำ ร้องเพลงนั้นให้ฟังแหน่พี่ เพลงอั่นเพลงที่เธอร้องแหมเพลงอันอิหยังเกาะ อัน
โอเค
ที่ฮอลลีวูดนั่นแหมพี่ ฮะจำได้บ่
จำ
เออ
เพลงหนูบ่
เออแม่น
เสียงจั่งซี้
เสียงดังๆฟังชัดๆเว้าชัดถ้อยชัดเจนชัด
เฮ็ดนาส่ำงำคอยบ่าวร่องคำอยู่ริมบึง สาวโพนทองรำพึง คิดถึงผู้บ่าว เคยเว้าคำมัน งานงิ้วปีกลายหนาวลมห่มเสื้อให้กัน ปีนี้หนาวจนสั่น ลืมนัดลืมวัน อยู่หน้าหอโบ
อื
ขอบคุณค่ะ
ม ม่วนคักเพลงนี่เฮ็ดหน้าซ้ำงำเฮ็ดให้ลูกเฮ็ดให้เบิ่งแหน่เฮ็ดหน้าซ้ำงำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูเฮ็ดจังไดหน้าซ้ำงำอะ
เรื่องสิเฮ็ด
หน้าซ้ำงำเฮ็ดจังไดหน้าซ้ำงำอะ
เฮ็ดบ่เป็น
<laughs> เฮ็ดหน้าซ้ำงำพะนะพี่น้อง ถึงแล้วอันนี้ทางเข้าบ้านหมอลำใจเกินร้อยนะคะ เฮาก็สิไปอีกหน่อยนึงปีกายนี้เฮาก็มาเล่นดิ นี่อยู่วัดนี่ ไปสิฮอดแล้วพี่น้องพาลูกพาเต้าตัวนี้โอ้ดมยาสูด ตายแล้วพวกนึงดมยาสูดตายแล้ว รอดบ่ลูกเป็นตาไหวบ่นี่
ไว้ค่ะ
ไหว
มั้ง
สู้ๆค่ะ ต้องสู้เท่านั้นลูกเพราะเฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้ลูกสาวทั้งสองเลยเด้อพี่น้อง น้องวันใหม่ น้องหมิว ว่าเป็นซอยข้างหน้านี่บ่ นี่ปีไก่นี่ก็มาเล่นอยู่นี่พี่น้องนี่ วัดนี่ล่ะวัดนี่ล่ะเลย โอ้ก็
โอ้
สิได้บอกกับทีมงานเนาะบอกว่าร้อยอันเอ้ยรถเต็มเลยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ป๊า ด ตายบ่บัดนี้
พอจะเบิ่งหมู่ข่อยทั้งหลังให้เด้อพอเด้อจะอย่าถอยมาเด้อ ไปได้บ่ล่ะ ได้อยู่ดอก คุณพ่อแล้วก็
โอ้ยก็บ่ไปเนาะ
รถเราค่าเกียร์อยู่
ตะลง รถมีเกียร์ เกียร์อัตโนขา
คุณพ่อเราถีบจักรยานแต่ว่าค่าเกียร์อยู่
เกียร์อัตโนขา
ไม่ไปยาก โดดหลายบักครับพี่น้องเบิ่งมาฮอดแล้วครับบ้านครูธีนะครับที่สอนวัฒนธรรมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่ล่ะ
อันนี้เป็นรถออฟสุรพลบ่
นะครับนี่
ผิด
มาฮอดแล้วรถจอดเรียงกันสายลายพี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ เฮาสิมีหม้องจอดบ่นี่ สิได้หาหม้องจอดพี่น้อง เรามาถึงแล้วบ้านครูธีรยานะครับพี่น้อง นัดมาแต่งหน้าแต่งตากันอยู่ณตรงนี้ โอ้บ้านแล้วลมรื่นดีคือหยังนี่เป็นตาอยู่คือหยังนี่เด้อพี่น้อง พูน มีสวนแบบสเต็ปแบบ เหมือนกับคาเฟ่คาใจพูนเขาไปจอดพูนบ่ ได้บ่
ก็ลงซะก่อน
อ่ะลูกๆเรา
ไปเตรียมแต่งตัว
ลงก่อนเดี๋ยวให้พี่ต่อไปหาที่จอดรถจอดลา เอ๊ะไหวบ่เนาะบัดนี้ถึงเซบัดนี้พี่น้อง ตั้งสติดีๆเด้อพี่ คนละสำมะโนครัวให้เบิดลูก เอาเบิดไป ให้พี่ต้อไปหาหม้องจอด ไปหายางมาพี่ นี่ครูเต้ย สวยมากค่ะ เบรกให้ดีเด้อพี่เด้อ ป๊าดร่มรื่นดีคือหยัง
โอ้บ่ได้ขับไปจังเทื่อเราสาวแบบบ่แล้วดอกค่ะโชว์เอ้ยโชว์
พี่น้อง บ่ต้องไปค่ะ
มันมาไก่มือสิว่าสิเฮ็ดแล้วที่ 18
กะสิเฮ็ดซอดแจ้งแล้วเปิดวงเลยติเฮ็ดจั่งใด มา ร่มรื่นมากคักพี่น้อง มาถึงแล้ว กำลังพากันแต่งหน้าแต่งตา หาหม้องนั่งก่อนลูก อู้ พู้นไปนั่ง ไปนั่งพู้นไป เออ สองอันนั้น อู้ กำลังเตรียมแห่พี่น้อง รถแห่พู้นล่ะ กำลังเตรียม มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง ร่มรื่นมากเลย บ้านครูธีนะครับ นี่แหละพาลูกพาเต้านั่งท่าซะก่อนนะครับ นะ สวยงามตามท้องเรื่อง มาฮอดแล้วรถจอด ยังใส่ลายอยู่พี่น้อง รถบ่มีฮอดหม้องสิจอด เบิ่งนะครับ รถจอดบักเต็มอาญะเลย นี่เจ๊ต่อก็เพิ่งมาหาหม้องจอดได้แล้ว สิได้หาซ่วยข้าวซ่วยน้ำซะก่อนเด้อพี่น้อง นี่ นี่ ทุกคนก็มาถึงแล้ว เรียงกันใส่ลายอยู่นี่ครับ รถจอด บ้านครูธีร่มรื่นครับพี่น้อง เพราะว่าเราจะจัดแบบบ้านแบบคาเฟ่ เป็นคาเฟ่ขายกาแฟ น้ำปั่นต่างๆ นะครับ เป็นครูสอนวัฒนธรรมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่แหละครับพี่น้อง พาลูกพาเต้ามาฮอดจอดถึงแล้ว เด็กๆ คะ ชูมือหน่อยค่ะ ชูมือหน่อยค่ะ ชูกับชูหักโพด <laughs> โอ้ย เอาสำหรับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไก่พาลูกๆ เต้าๆ ไปหาแต่งหน้าแต่งตา หาซ่วยข้าวซ่วยน้ำซะก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ